โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Wacky Wizards อ่านถูกไหมวะเออช่างมันนะครับผมคือ map นี้ผมได้เห็นเอ่อใน Roblox นะมันขึ้นมาเลยนะหน้าแรกเลยนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงวันนี้ผมจะมาลองเล่นกันซึ่งบอกได้เลยว่าผมเล่นแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยนะโอเคมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะผมไปเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วครับผมซึ่งเกิดมาเนี่ยมันจะมี Diary Revenge อะไรเนี่ยให้แล้วก็กดเออรับไปนะผมรับเพชรไปนะโอเคต่อมาเนี่ยเออผมจะหาปุ่มปิดเพลงนะผมซึ่งปุ่มปิดเพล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 ง มันมีอยู่ตรงนี้เนาะปิดไปเลยนะครับโอเคก็อ๋อเกิดมานะผมมันจะให้เป็นเหมือนเป็นเฮ้ยเฮ้ยอันใครวะนั่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆมันคุ้นๆว่ะทุกคนก็เกิดมามันจะให้เป็นเอ่อให้เรามาผสมยาใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นดีกว่านะดูเขาผสมยาครับผมอ๋อเขาเลือกผสมยาอย่างนี้หรือนะเดี๋ยวผมลองผสมกันเลยนะซึ่งเอ่ออันนี้คืออะไรวะอันนี้มันต้องซื้ออันนี้มันต้องซื้อเราไม่มีเพชรนะโอเคเราเอาของฟรีไปก่อนนะครับมีหัวสมองครับผมเอาใส่ไปเผื่อจะได้ฉลาดมั่งนะลุงนี่ใส่ไปหัวสมองแล้วครับผมหูนะผมต่อไปหูเอาหูใส่ไปครับผมโอเคตอนนี้เราได้ยามาแล้วซึ่งยามันก็เออเหมือนจะเป็นยา Big Head หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมซึ่งผมกดไปเมื่อกี้มันมีอะไร spawn เฮ้ย spawn ไม่ได้ว่ะเฮ้ยทำไมวะทำไมนะผมนี่ใส่หัวสมองไปเผื่อจะได้ฉลาดมั่งลุงคนนั้นน่ะเออ <laughs> ก็ใส่หูไปครับผมนี่ใส่หูไปโอเคแล้วได้มาแล้วก็ spawn potion นะครับผมโอเคได้ยามาแล้วนะผมเราลอง drink ดูเลยนะผมยาหัวใหญ่ของเราเฮ้ยดูดิเฮ้ยหัวเราโตขึ้นนะครับโอ้โหแบบไม่เห็นรู้สึกฉลาดเดี๋ยวเราใส่หัวสมองไปใส่ไปอีกครับผมใส่ไปเยอะๆจะได้ฉลาดนะโอเค เออนี่ใส่หัวสมองไป ปุ๊บประมาณห้าแล้วกันใส่ไปห้าแล้วก็เอาเอ่อ Griffin Hoof อันนี้มันคืออะไรวะทุกคนเหมือนจะเป็นกลีบม้านะกลีบเท้าม้าอันนี้คืออะไรสาหร่ายอันนี้คือสาหร่ายใช่ไหม <laughs> โอเคเอาแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชนะครับใส่ไปใส่แซนด์วิชไปอีกสองนะครับโอเคเราจะได้แลกแลกดอแลกดอคืออะไรครับผมไม่รู้แต่ Big Head ออกไปก่อนเบนออกไปแลกดอเอาเดียวครับผมแลกดอมาครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะกด drink เลยครับผมกินนี่ก็ กินแล้วโอ้สลบ สลบสไลเฮ้ย เฮ้ย ลุกไม่ขึ้นครับทุกคน <laughs> Ragdoll player เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะโอเค reset player แล้วกันเฮ้ยไม่ได้ว่ะเออโอเคนะผมโอเคผมจะเอาน้ำยานี้นะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปเอาไปโยนโยนใส่บ้านคนอื่นแล้วให้เขากินไปทุกคน ไอตัวไอตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ยไอลุง ลุงมากินหน่อย ลุง ลุงกินกินยาผมไหมเนี่ยเห็นไหม ลุงกินเปล่าเฮ้ยลุงไม่กินว่ะ ลุงหายไปเลยโอ้โห <laughs> ว่าจะวางยาลุงซะหน่อยโอเค มา เฮ้ยเหมือนตรงนี้มีปืนถังว่ะทุกคน ปืนถังนี้มันทำอะไรได้ปะ เอ่อปืนถังนี้ทำอะไรได้อะเราเราอยากเข้าไปอ่ะ เข้าไปยังไงอ่ะ เข้าไม่ได้เลยโอเคจุดก็ไม่ได้นะครับเฮ้ยเหมือนด้านซ้ายมี potion book นะครับผมเป็น เอ่อหนังสือเกี่ยวกับเอ่อยาหรือเปล่า นั่นมันน่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับยานะผมว่ามันผสมยังไงนะครับ โอเคผมจะใส่ไอ้กีบม้าไปดูนะครับ กีบม้าผสมกับหัวสมองนี่เอ่อมันมันไม่เห็นได้อะไรเลยวะผสมไปอีกโอเคได้ ได้ยามาอันนึงนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับก็ลองเอามานะผมจะเป็น ยาที่มีชื่อว่ากิลฟ next คืออะไรวะกินเข้าไปครับผม โอ้คอยาว <laughs> เฮ้ยดูดิคอผมยาวแบบโอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ <laughs> โอเคโอเคอันนี้ซื้อครับผมซื้อซื้อซื้อโอเคเอายาหัวโตไว้ครับผมลองซิว่าถ้าผมเอายาหัวโตเนี่ยเอ่ออันนี้ใช่ไหมถ้าผมเอายาหัวโตกินแล้วแบบคอยาวอย่างนี้มันจะเป็นยังไงวะกินไปเฮ้ยเฮ้ยผมบั๊ก เฮ้ยบั๊กว่ะเดี๋ยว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  spawn potion ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบั๊กเฉยกิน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 เข้าไปครับคอยาวไปเฮ้ยอันนี้มันยาหัวโตนี่มาเฮ้ยไม่ได้ละลบไปครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว reset player ก่อนโอ้โหคือแบบนี้คือบั๊กนะผมโอเคโอเคงั้นเราลองเอาหูใส่กับตุ๊กตาดูใส่กับตุ๊กตานี่ได้ crazy size เป็นไซส์ที่มันบ้าไปเลยนะคือไซส์ใหญ่หรือเปล่ากินเข้าไปครับโอ้โหนึกว่าจะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กอ่าอยู่ดีก็ใหญ่ดูคนนี้นะครับทุกคนหัวใหญ่แบบโอ้โหกินยาไป <laughs> ดูดิดูดิดูไซส์ของผมดิโอ้โหยืดหดยืดหดครับโอเคเอาขนมปังครับผมใส่ไปกับสมองได้อะไรไหมได้ ragdoll ragdoll ก็คือยาตายนั่นเองเออโอเคลบไปครับผมเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยเฮ้ยใครใครทำอะไรเนี่ย มีบอสบอสเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังวะเฮ้ยเราต้องทำอะไรครับทุกคนผมไม่รู้นี่เนี่ยโอ้ยเขายิงเขายิงปืนถังครับผมเอายาเอายายิงไปนะครับโอเคเฮ้ยเอา fairy ใส่ครับอันนี้ใส่กับอันนี้จะได้ยาอะไรวะโครนพูไม่รู้เหมือนกันกินก่อน กินก่อนครับผม เฮ้ยตดออก <laughs> เฮ้ยเป็นตัวผมอีกตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ย อันนี้ไม่เอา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  เอายาเอาแบบเป็นยาพิษอะเอา brain แล้วก็ fairy small head โอเค small head ยาหัวเล็กครับผมโอเคเราเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งวิ่งมาตรงนี้เราสามารถเอาตรงนี้ใส่ได้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยยิงไปละ เฮ้ยเราต้องเอายามายิงใส่นะครับผมแต่ยาที่มันทำลายล้างได้มันมียาอะไรบ้างวะเอาหูใส่กับอันนี้แล้วกัน ใส่กับก็ iron iron เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินดูก่อนนะครับ เฮ้ยกล้ามใหญ่เฮ้ยทำไมผมกล้ามใหญ่วะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว iron Spawn potion ครับผม iron iron เอามาใส่อันนี้ดีกว่าคือมันตัวใหญ่ว่ะเราต้องเอามาใส่ปลายกระบอกปืนนะครับใส่ไปละยิง เอ้าทำไมมันไม่ทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเลยวะ <laughs> เฮ้ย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 เหมือน เหมือนจะโดนโจมตีว่ะแต่ไม่โดนผมหรอกนะผมระดับผมแล้วมัน หลบไวยิ่งกว่าอะไร โอเคได้ Griffin next ไปครับเฮ้ย เอาใหม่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 เขาทำยังไงเนี่ย คอยาวครับผมเฮ้ยโดนโดนนี่อีกแล้วโดนปลายาใส่อีกแล้วกินดีกว่า คอยาว <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอเค โอ้โอ้ god โอ้ god โอเคยาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยว อ่านไม่ได้อะมันตัวเล็กอะ โอเคกินแล้วกัน กินไปเลย เฮ้ยเหมือนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reset player ก่อนนะครับผมคือแบบดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กินเข้าไป โอ้ <laughs> ยาเมา ยาเมาครับผมโอเคโอเคโอเคเราต้องเอาไปใส่ปลายกระบอกปืนครับผม เพื่อที่จะจัดการในตัวนี้ใส่ไป ยิงไปโอ้ บอกเลยว่ายาของผมนั้นมันต้องสุดยอดไปเลย นะเฮ้ยทำไมคนนี้ขายาวจังวะโอเค ใส่ไป ตูม ตรงนั้นก็มีปืนถังครับผม แต่ยาเฮ้ยยาเมาผมทำอะไรไม่ได้ยาเมาผมทำอะไรไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวนะ ใส่ ขายาวไปด้วย ได้เลยไหมไม่ได้ปะ เออ หูกับแฟรี่ครับผม เคซี่ไซ เคซี่ไซ ไม่เอาไม่เอาโอ้โห โดนอะไรทับเนี่ย <laughs> เฮ้ยตาลตาลตาลเฮ้ยโดน โดนทับโอ้ shit โอ้ หัวติดครับผม reset character โอเคโอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่นะครับ ผมอยากได้เป็นยาพิษอะ อยากได้เป็นยาพิษอะ slow hope คืออะไรมะ ไม่รู้ครับผมลองลองกินดู เอ่อมีอะไรเกิดขึ้นวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวลองไปยิงไปยิงดีกว่านะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนอันนี้ตัวนี้มันโจมตีว่ะ นี่ใส่ไป ยิงหุ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแต่เจ็บแค่สองเองว่ะ ไม่เห็นแรงเลย เฮ้ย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 อย่าปามาอย่างนี้ดิ เฮ้ยหลบหลบหลบหรือ Matrix หรือ Matrix เดี๋ยวนะ เออโห แล้วก็กีบม้า ได้เป็นทอยายาเพิ่มความสูง โอเคกินเข้าไปครับผม นี่เป็นไงสูงขึ้นแล้ว แต่ทำไมมันโจมตีผมรัวๆเลยวะเราเอายานี่ไปโจมตีดิมันจะได้เอ่ออะไรหรือเปล่า ยิงครับผมตูม ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โดนยา <laughs> เฮ้ยเราจะจัดการมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมผมได้อะไรเนี่ยโอ้ยมันไม่ใช่ของผมนะครับโอเค ไป <laughs> ของผมดีกว่าเฮ้ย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  ทอใช่ไหมอันนี้กีบม้าแล้วก็ อันนี้ผม กิฟเน็กคืออะไรวะเอ่อไม่รู้อ่ะกินไปก่อน อ๋อคอยาว <laughs> ดูคอผมดิ โคตรยาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะตายแล้วนะครับ เพิ่มหัวสมองให้แล้วกันแล้วก็ฟังเขามากนะเออ Big Head ครับผม Big Head ให้ไอตัวนี้เลยนะครับโอ้โหผมโดนยาไปเต็มๆเลย ยิงครับผม ยิงไปยิงไป ใกล้ตายแล้วนะผมอีกร้อยเองนะครับ เราต้องแบบ มันมียา speed เดี๋ยวนะผสมยา speed ไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ใส่ยาเข้าไปยิงครับ จะตายแล้ว ช่วยช่วยกันเพื่อน เราจะชนะมันแล้วนะเฮ้ยอีกแปดสิบเองเฮ้ยจะตายแล้วครับผม มาเลยเอายิงไปครับผม โอ้อีกนิดเดียวครับผมอีกยี่สิบ ยี่สิบ สิบสิบแล้วครับผมอีกนิดเดียวเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยครับผมตายครับผมต้องวิ่งไปเก็บใช่ไหมผมวิ่งไงเนี่ยวิ่งไม่ทันโอ้โหตัวใหญ่ซะเปล่าวิ่งไม่ได้ว่ะทุกคนมันต้องไปเก็บลูกตาใช่ไหมเฮ้ยเขาเก็บจนจะหมดแล้วเอาไปทันไหมเนี่ยเฮ้ยลูกตาอ๋อเก็บได้ไม่จำกัดนะผมต้องเอาไป ที่ไหนวะไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้ดูคนนี้เดียวโหตัวโคตรแบบโคตรสูงอะแต่ดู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 เราแบบคอยาวแบบ <laughs> แบบโอ้โหหมุนหมุนหมุนติ้วๆเลยโอเคเราตามเพื่อนไปนะครับผมดูสิว่าเพื่อนจะพาเราไปไหนนะโอเคเฮ้ยมีห้องลับอย่างนั้นเลย อาร์ ไอ พี Trunk Potion คืออะไรวะโอเค เราเดินมาครับผมหยิบมาเฮ้ยผมสูงเกินนะเข้าไม่ได้เว้ยโอ้ชิตคอยาวเข้าไม่ได้ครับผมเข้าไปไม่ได้อะเอ้ยเข้าไปไงเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่น่าคอยาวเลยครับผม Reset Character อะไรครับเนี่ยไม่ได้อะไรกับเขาเลยอ่ะเดี๋ยวนะไม่น่าคอยาวเลยทุกคนโอ้โหเสียดายจัดอ่ะเดี๋ยวเราไปหยิบลูกตาใหม่ครับผมเผื่อได้นะครับผมโอเคลูกตายังเหลือไหมเหลือครับผมโอเคไปดีกว่าเฮ้ยคนนั้นเขาบินได้ว่ะเฮ้ยต้องเขาผสมยายังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บมาเก็บลูกตาก่อนนะครับลูกตาไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานเท่าไหร่นะเอาไปเก็บเก็บไปก่อนนะครับโอเคเฮ้ยคนนั้นเขาบินได้ว่ะโหอย่างดีอ่ะเขาผสมยังไงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เราต้องเอาลูกตาไปนะผมไม่น่าเลยแบบคอยาวแล้วแบบเข้าไม่ได้อ่ะเออ <laughs> โอ้โหก็โอเคโอเคมามากันเลยมาดูซิเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับอ่ากด E เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย E อ่าพูดพูดพูดคุยครับผมเออไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโอเคเราได้เอออันนี้ไปแล้วนะครับเราได้ลูกตาไปแล้วได้เราเราเราได้เงินมานะครับผมโอเคเงินมาแล้วยังไงวะมีเงินแล้วเข้าไปไหนต่อทุกคนไม่รู้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนนะครับคุยปุ๊บได้เงินแล้วไปไหนต่อคือผมไม่รู้นะเนี่ยผมผมเล่นไม่เป็นอะลูกตาทำไมมันเยอะขนาดนี้วะโอเคโอเคโอเคเดินไปเอาเป็นว่าเราได้เงินมาแล้วนะครับก็โอเค คือเราอยากซื้อมากเลยพวกของอะไรพวกนี้นะแต่เออเออนี่ skin เป็นเออ skin ในนี้เว้ยทุกคนเป็นเออ skin หม้อเออผมเอาหม้อหม้อหม้อทองเลยนี่โอเคหม้อทองเลยนี่โอเคใช้เลยนะครับผมดูซิว่าหม้อผมมันจะทองหรือเปล่านะครับ โอ้ดูนั่นสิหม้อทองเต็มเลยโอ้ตอนนั้นเป็นหม้อของผมตินะเดี๋ยวผมไปหม้อตัวเองดีกว่านะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะผมหม้อทองเนี่ยก็โอเคเราได้เงินมาแล้วแล้วก็มาคลิกเอาเงินมาใส่ครับผมโอ้โหได้ Robux Robux มาใส่เออใส่กับ Robux ใส่กับ Robux แล้วก็ใส่สมองด้วยนะผมซื้อเฮ้ยเราได้ยาเอ่ออะไรมาวะเราได้ยายามาครับผมยาอะไรเอ็มเอ็มเพรียสอะไรเนี่ยลองกินดูนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้นี่เอาที่ใส่หัวครับผมอันนี้ใครเอายามาวางไว้บ้านผมเนี่ยเฮ้ย คนนี้หรือเปล่าเอาไปเอาไปกินซะกินแล้วเจ้าจะตายไปเลยนะหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวนะผมลองเอา Robux Robux อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Robux ครับผมอันนี้เอาเอาใครอยากได้เอา Robux ครับ Robux ดิโอ้ shit อะโอ้ โอ้คนนี้ก็ทำร้ายผมเฮ้ยใครขี้ไปวะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย Robux ใส่กับหัวสมเอ้ยหัวสมองเราใส่ไปแล้วนี่หว่าไม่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 เราใส่ใส่หัวสมองไม่ก็ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา Robux นะผมใส่ใส่กับเอ่อกีบม้าแล้วกันโอ้ยได้เอ่อ Robux คืออะไรวะคนนี้เขาจะเขาจะมาขี้ใส่บ้านผมทำไมเนี่ยกินครับผมได้อะไรเฮ้ยได้ขาอู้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 เป็นขาเดียวไปเลยแล้วตอนนี้ลองผสมไปมั่วเลยตอนนี้เขาขี้ใส่นี่ผมเต็มเลยว่ะ ยาขี้แตกโอเคกินนี่ได้ใส่ของเท่แล้วนี่เป็นไงนี่เท่ไหม โอเค เอา Robux ผม ใส่กับเอ่อเอ่อเอาอะไรดีวะกีบม้า อ๋อได้ไอตรงนี้นี่เองเอาใหม่เอาใหม่ Robux ครับผมใส่กับไอแท่งยาวๆนี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะใส่ไปเลยเฮ้ยผสมไม่ได้วะเอาหูแล้วกันได้ iron มาครับผมเอา Robux ใส่กับแซนด์วิชดูโอเคได้พลูน่าจะเป็นขี้หรือเปล่าไม่รู้กินไป เฮ้ยเฮ้ย Will dance for food คืออะไรครับเนี่ยผมได้เป็นตัวอะไรครับเนี่ยโอเคโลเฮ้ย Robux ใส่กับ fairy ดู โอเคได้เป็น golden อะไรเนี่ย กินไปครับผม ฟืบโอ้โหได้เป็นร่างทองโอ้เป็นไง <laughs> กูชิกแกงเลยทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมสำหรับ map เอ่ออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันก็สำหรับนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะก็วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ